เอ๊เห็ดหนังกันนอคือบ้นอนนอนี่มันหาทุ่มเลยเด้เห็ดหนังกันก็ให้น้องเน่ก็ให้น้องเลยนั่นก็เป็นเอ็กก็เองกับเป็นสบายดีปาลุงคุณตาคุณยายพอตู้เมต้สบายดีเด้อสบายดีด้วยลุงสบายดีแล้วลิงสบายดีปาลุงคุณตาคุณยายพอตู้ไม่ต้ ีนอนน้ำเบื่อบ้ามื่อนี่นะไปพับที่นอนนอนผู้ดเดียวได้เลยนี่ห้องชองห้องสามที่นอนเนาะทั้งเล่นทั้งครบมื่อคืนนอนนั่บปะมื่อนี้ว่าสิกร์คืนนอนเทิงเลยมื่อนี่ผัว่าปัดห้องค่กะก็แล้วเปิดพัดลมว่ามันยังอากาศหนาวอยู่ประหยัดไฟไปน้ำไม่ได้เปิดแอร์เมื่อคืนนอนเทิงปะผัวคืนนอนบ่อนปะ น yeah. ้นบอลปะชินอนน้ำเบื่อยบอสฮึชินอนน้ำเอื่อยบอสโมข้นเทิงบอสอืออือบอสจอ้กบบอกระเด็นโทรศัพท์งามเถวะหักหลักระเดโทรศัพท์งามเถอะวะงามเลยแกคบโทรศัพท์แทเธอก็บุคบได้คันข้องเลยนนี่เธอคบมุนมด ก็ได้โทรศัพท์งามเทว่าคุณยายผักมาใหยบักหล่าได้นีไหน่าเลยบงสาคุณยายกระหูใจบักหล่าแท้หุ่นสภาพับสะพับพ้อมลุยลุยกัดข้างนั้นลุยกัดข้างนี้แอ่แน่หุ่นว่าวนำได้มันชีมีหมด มันซีม,มุมมีหมดให้เวซสอนความมันก็อ่าขึ้นอย <c oughs> ากกัดก็ลุกเออลิ้ก็อยากนอนแหละเด้อแล้วมาขึ้นในกานอนเด้อ นอนมาหอนเฮือนตีสองนอนตื่นแปดโป้งแน่เป็นจังไดเหมือนกันเลนอนเด็กอีกผู้ชายก็นอนรัดแรงมันยังได้หมดอะนะร้อยไม่ได้หมดกดเบาหน่อยตัวกดเบากดจนหมดเบาให้มันให้เลย ตัวมันเป็นหูมโทรศัพท์เนอะอืมแม่แม่นะไม่ใช่มีแบบตัวนึ่งเองนไปเด้อคือนอนเด้ออีแม่สิคือนอนปลาอลไนี่ ตนปะก่อนนะจีจีแล้วก็เอฟบอกอืมจีเอชไอเจเคอเอนโอนีแม่ห้ปปาปากภาษาที่นอนอันหนึ่ง <สะ S 1> ซีม,วม่วงเลยลิงหยุดแล้วลิงเอาไปโรงเรียนแหละตัวสีชมพูนี่เพป็นก็นกนเอาอีกแล้ว คุณยายก็ฝากมาใหม่กับมีลิงก็ยังบัดยังหาแม่คายหิวให้มาได้อยู่นะค่ะไปรอบก่อนก็นลืมหิวมาให้ <H. S 1> มาในว่าคพิ่นสิไปทิพนี่แล้วมิลิงนเย่ยหิวมาให้ในเด้อม,มันมันสองสินที่นอนสองสิบนะปกกันดัดอืออืมเอมอ very cute. Yeah. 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 เปลี่ยนอีกนะกันแลแอ้ขึ้นเลยหอบอกฮอหมดตัวนี้เพิ่นสิหูความแอ้ขึ้นเลยแม่เพิ่นสนี้ยินเสียงจะ้็มาเรู้กันเธอหนึ่งคาเธชอบทาอะไรนอนมันหลอบดีเลยแม่มันหลอดดีเลยนอน ฟันดีนะฟันดีโคตรไปเลยเลยเฮ้ยอันหน่ะก็ไปเลยกันเรียบอันได้แม่ก่อนสวัสดีค่ะนี่คือ เปลี่ยนเบอีกแล้วโอแมก็เก่าเลยแบดเปลี่ยนอีกแลยเปลี่ยนก็เก่าเปลี่ยนอะไแบดอะทะเลกดไปนี้เลยเนาะเข้าสู่มดจัดเลี้ยงสูตรคูณเคลแล้วกดกระด้กระดเมื่อเปลี่ยนจิง ม่วนเห่นกับเอื้อแล้วก็ม่วนก็ได้บริยมนอนจนจะเที่ยงคืนแลลวนี่ในขนาดนี้ก็หาทุ่มครึ่งจะนอนตอนใดก็ยังวูลูเลยมีบุญเลยอยากนอนเดะตาใสใสเพิ่นนะตาใสตามองกล้องอยู่ลิงก็คือนอนเด็กแท้ก็บอนอนไปห้องเฮียนไหน โลโล,ลิงเอ,อลิงลเอ้ยมันนี้ก็คอไลา์เลยทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้น้องไม่บุญแล้วก็น้องลิงลิงเลยด้วยปะลูหไปแล้วสบายดีสบายดีม่ีค,คนโทรมาฮัลโหล นี่บุญเ้ยเฮนยังฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเด้เอ,อมีค่ะเียังไปแล้วสบายดีสบายดีบ๊ายบายฟันดีสุขุมสุกคนคุณตาคุณยายประตูไม่ตูเด้อกดให้น้องเลยแอะแอะน้องอมนะ